สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ งานเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน
เนี่ยก็ต้องตรงว่ะ เลยไปสองรอยแล้วไหนตรงเนี้ยมันโหลง
เป็น M62 นะครับ ยังใหม่อยู่เลย ออกมาประมาณสักเดือนนะครับ จะใช้ M47 ดึงนะครับ ก็ไปได้สองสามรอยแล้วนะ ติดเพลาหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีเอาขึ้นกันนะครับ
ตรงเนี้ย
จะวินหรือจะดึง
แล้วคราวนี้ฉันก็คล่อมมาแหละ แต่คล่อมสันปิ้นปัดลงไปค้ำเลยจบ
นี่ฟรีอยู่หรือยังเนี่ย ฮะ
รถแกมันไม่มี
อ้าว อีกคันหรือเปล่า
ดันได้ป่ะ
อ้าว อ้าว จะไปไง ขึ้นไหม เอ๊บ น่าจะขึ้นอยู่นะ โอ้โห ล้อซ้ายจมไปแล้ว เอาขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นนะครับ
เกี่ยวมาดึงมั้ง
เดี๋ยวต้องใช้รถเกี่ยวดึงขึ้นนะครับ
60 ยังดึงไม่ขึ้นเลย ดึง 62 ไม่ขึ้นเลย รถเกี่ยวดึง
ก็จะมีบริเวณด้านหน้าแล้วนะครับ ที่จะหล่มนะครับ เป็นแอ่ง แม่ลงแม่นซะด้วย เพิ่งได้เที่ยวสองเที่ยวเอง รอบสองรอบเองนะครับ 47 ก็ดิ้นพรวดเดียวติดเลย อ้าว ใจเย็นนะครับ รอรถเกี่ยวก่อน ก็มีพายกันจมมานะครับ แต่ไม่ได้ใส่มา โซ่ก็สั้นไปหน่อย
ผมต้องใส่พายมา
ก็มันติดอกนะครับ ก็เอาใบด้านหน้าค้ำไว้ รถเกี่ยวมาแล้วครับ ทางนี้ก็เตรียมโซ่ เดี๋ยวจะใช้โล 3 นะครับ ใช้เกียร์โล 3 เอา ออกแรงหน่อยนะ พอรูปหล่อ ทิ้งร่องรอยไว้ พวกติดก็ให้ นี่ต้องใช้ของใหญ่อย่างนี้นะครับ เกี่ยวโซ่แล้วนะครับ เตรียมพร้อม ลุยครับ ปื๊ดเดียว เรียบร้อยนะครับหนึ่งคัน เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งคัน นี่ร่องรอย ไปจะเฉียวไปใจเย็นๆ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว จมอีกแล้ว อีกแล้วไหม อีกแล้วครับ พอพอพอ นิ่งๆครับ นิ่งๆนิ่งๆ โอ้โห ไม่เห็นดอกยางแล้ว พอดีกว่า ฮึบ ไม่ต้องกลัวรถเกี่ยวอยู่ พอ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 ใจเย็น อ้าว รถเกี่ยวอยู่ตรงนี้เนี่ย วันนี้ไม่ต้องไปไหนหรอก เอาใหม่นะครับ ไปไกลๆก่อน เดี๋ยวให้รถเกี่ยวหลบก่อน เดี๋ยวจะโดนอีกแผลหนึ่ง ไปแล้วครับหนึ่งคัน M62 ครับ ตัว L มั่ง ดูตัว L มั่ง อ๋อ ใจเย็น นี่ ทีเดียวครับ เอาลุยต่อนะครับ 230 นะครับ ต่อไร่ นี่น้ำหนักรถค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไปทียุบเห็นเลยครับ ไปเฉียวๆไปก่อน ใจเย็นท่าน อ้าว ทำการปลดโซ่นะครับ เรียบร้อย จอดไว้ข้างๆนี้ก่อนก็ได้มั้ง รถเกี่ยวอ่ะ รถเกี่ยวก็กลับแล้วนะครับ เอายังไง ยังไง อึ๊บ เอ้ย เอ้ย รถเกี่ยวอย่าเพิ่งกลับ เอ้ยจมเลยเห็นไหมจมเห็นเลยครับน้ำหนักรถมันเยอะครับ เรียบร้อยครับ มากลับมาใหม่ครับกลับมาใหม่ ใช้บริการกันใหม่นะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ยรถเกี่ยวครับไม่ต้องไปไหนจอดอยู่ข้างนี่นะกระตรงเนี้ย ดูก็ไม่น่าจะล่มนะครับ น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับ M62 ตรงนี้ มาขอใช้บริการอีกหน่อย
เอ๊ะมึงเอารถจอดก่อนก็ได้เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวความไปเลิกมึงลง รถจอดไม่ในนี่น้ำก่อน
อ๋อให้
ข้าวความไปเลิกมึงลง ปั่นก่อน ฮะ ก่อนนี่ เออมึงจะปั่นแป๊บนึง
อ๋อจะเอารถเกี่ยวจอดไว้นี่ครับแล้วก็ปั่น เผื่อติดอีกนะครับท่านผู้ชมไปดึง โอ้ยอมรับครับน้ำหนักเยอะจริง ต้องเอาซีซีเท่ากันมานะครับถึงจะเหมาะสม รถเกี่ยวเดี๋ยวจอดข้าง คันนานี่นะครับ โอ้หล่มจริงนะครับ แค่หัวเข่าเลย นาแถวพิจิตรนี่อย่ามาล้อเล่นนะครับ เห็นแต่ที่สวยงามๆแบบนี้ซ่อนปริศนาไว้เยอะแยะนะครับ ไปรถเกี่ยวไปจอดไว้ข้างๆกันนาก่อน อ้าวลองเปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่มั่งนะครับ นั่นแหละจอดไว้ตรงนั้นก่อนมาใช้ได้ใช้บริการ อ้าว ลุยต่อนะครับ หวือหวาดีครับหวือหวา โอ้เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่ครับอย่างลั่นครับอย่างลั่น น้ำหนักตัวรถเยอะจริงๆนะครับเวลายุบทีเห็นเลยยุบวาบเลย จะเฉียวเอาจะเฉียวเอาใจเย็นท่าน นั่นแหละ เอาผ่ามาแล้วจะมีอีกไหมแผลนี้ โอ้โหขี้โคลน อ้าวใจเย็นท่าน นั่นแหละครับต้องเฉียวเอาแบบนั้นนะครับ โบตัวมันเล็กไปนะครับ หอนน้อยไปหน่อย เดี๋ยวเขาว่าจะเปลี่ยนโบใหม่นะครับ มันไม่ค่อยหอน สปริงก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวจะติดก็ติดซะรถเกี่ยวยังอยู่ หอนเบาไปหน่อยครับโบ เดี๋ยวจะถอยหลังปั่นนะครับ ใช้ถอยหลังแย่เอา ดังเบาไปหน่อยโบ ตัวมันเล็กนะครับ นี่ ต้องให้เก๋าๆขึ้นนะครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยน้ำหนักเยอะจริงยอมรับครับ ถึงช่วงสุดท้ายนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ